โอเค เดี๋ยวเรายังมีบทเพลงเพราะๆหายเหนื่อยเรียบร้อยแล้วซับเหงื่อเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
คราวนี้เอาให้เต็มเลยค่ะ
ครับ
จัดให้หนักเลยนะคะ มอบเวทีต่อนะคะให้กับคุณกั้งเดอะสตาร์ค่ะ
ขอบคุณครับ ทีนี้นะฮะเมื่อกี้ก็สนุกสนุกกันไปแล้วนะฮะคือเราจะมาพักร้องเพลงช้ากันนิดนึงครับผมเพราะว่าเชื่อว่าทุกคนก็คงเหนื่อยหรือว่ากั้งเหนื่อยคนเดียว ทุกคนคงเหนื่อยแหละครับผมก็เพลงต่อไปฮะทุกคนรู้จักเหมือนเดิมครับผมเพลงนี้นะฮะอยากให้ช่วยร้องกันดังๆนะครับอย่าบอกฉันว่าให้ไปครับผม ร้องได้ใช่ไหม ขอดูมือหน่อยครับ โบกมือได้ครับน่ารักมาก ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ น่ารักมากขอบคุณครับ โปรดทบทวน โปรดเห็นใจ หากเยื่อใย เธอนั้นยังมีให้กัน อย่ารีบร้อน ความสัมพันธ์ หลบหน้ากัน อย่างนี้มันได้อะไร ดังๆเลยครับอย่าบอกฉันว่าให้ไป อย่าผลักไสได้หรือเปล่า ความรักระหว่างเรานั้นยังไม่ถึงเราต้องเดินจากกัน ช่วยให้ฉันได้พิสูจน์ ให้เข้าใจ ว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร อย่าใจร้ายเกินไป นะเธอ ขอบคุณครับ ไม่เข้าใจ เหตุผลใด ทำให้เธอ ต้องเฉยและชาอย่างนี้ อย่าเงียบไป บอกฉันที หากไม่ดี ก็พร้อมจะแก้ตัวลองได้ใช่ไหมมั้ง อย่าบอกฉันว่าให้ไป อย่า ความรักระหว่างเรานั้นยังไม่ถึงเราต้องเดินจากกัน ให้ตัวฉันได้พิสูจน์ได้เลยครับ ขอบคุณครับ อย่าใจร้ายเกินไป เธอ ขอบคุณนะครับ อ้าว ใครร้องได้ดังๆเลยครับท่อนสุดท้ายเลยครับ อย่าบอกฉันว่าให้ไป อย่าตัดใจได้หรือเปล่า ความรักระหว่างเรานั้นยังไม่ถึงคราวต้องเดินจากกัน ให้ตัวฉันได้พิสูจน์ ให้เข้าใจ ว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร อย่าใจร้ายเกินไป นะเธอ ท่อนสุดท้ายขอดูมือสวยๆรอบนึงครับ ทุกคนเลยครับทุกคนเลย ลองทำใจ อย่าใจร้ายเกินไป นะเธอ น่ารักมากครับผม โอ้ ขอบคุณครับ เสียงกรี๊ดดังเชียวอยากให้น้องเต้นมากเลยนะจริงๆอ่ะ มา เมื่อกี้พูดแล้ว มาเดี๋ยวจะแอบด้วย เน่เน่ เน่เน่さっき一緒に踊るって言ったじゃん。さっき踊るって言ったじゃん。好きな歌一緒に踊ろうね。踊ろうね。ねね。เดี๋ยวน้องเขาสัญญาไว้เมื่อกี้เขาบอกว่าจะเต้นด้วยกัน ครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเพลงสุดท้ายเพลงนี้นะฮะเป็นเพลงเต้นแน่นอนครับแล้วก็เชื่อว่าทุกคนรู้จักครับเพราะว่าเป็นเพลงที่ว่าดังตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงตอนนี้สมัยก่อนก็ไม่ได้บ่งบอกอายุนะครับผมแต่ก็ยังรู้จักเลยเพลงนี้นะฮะไปเต้นกันเลยครับเพลงรักกันไหมครับผม เจสเซอร์มาเลยครับ ลุกขึ้นเต้นได้นะ อันนี้คือพร้อมเต้นหรือเปล่าครับ อืม อู้ รักกันไหมหัวใจมันอยากเสนอ รอแค่เธอเมื่อไรที่จะสนองรักรักกันไหมหัวใจมันอยากจะตีตาจองถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้ เต้นเลยครับผมอันนี้นะฮะ อันนี้เอามันนะครับผมทุกคนครับเต้นเลยครับไป โอ้โห อ่ะ ฉันคนนี้ไม่มีเหมือนเขาคนนั้น แต่เขาคนนั้นไม่มีเหมือนฉันคนนี้ เขาคนนั้นจะเอาอะไรก็มี แต่ฉันคนนี้ก็มีแค่ตัวกับเงา รักกับเขาสบายอะไรอย่างนั้น ถ้ารักกับฉันให้เธ อะไรอย่างเขาแต่รู้ไว้ว่าใจฉันนั้นไม่เบาถ้ามองให้ยาวก็มีอะไรให้ดูฉันชวนร้องได้ไหม ไม่มีวันเบื่อรับรองหัวใจดีเด่น เลี้ยงทองถ้าหากได้มองก็คงจะเห็นได้เลยครับรักกันไหมหัวใจมันอยากเสนอ เราจะเธอเมื่อไรจึงจะสนอง รักรักกันไหมอ่ะหัวใจมันอยากจะตีตาจองถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้น่ารักมากครับ อ่า เพลงนี้ท่าเต้นง่ายๆครับผม เขาคนนั้นไม่มีเหมือนฉันคนนี้ แต่ฉันคนนี้ไม่มีเหมือนเขาคนนั้น เขาคนนั้นจะเอาอะไรก็มีอยากให้เต้นจังเลยครับอีกรอบหนึ่งได้ด้วยกัน ฉันชวนมาจากก็เรือไม่มีวันเบื่อรับรองหัวใจดีเด่น เรียกร้องถ้าหากได้มองก็คงจะเห็นว่ารักกันไหมอ่ะหัวใจมันอยากเสนอ รอแต่เธอเมื่อไรถึงจะสนอง รักรักกันไหมหัวใจมันอยากจะตีตาจองถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้ ตบมือกันดังๆเลยครับ เพลงนี้ทุกคนต้องมีส่วนร่วมครับ ร้องเพลงพอแล้วต้องเต้นด้วยฮะ นะครับ ไม่ยากยังไม่เห็นเต้นเลย นะครับ มา เต้นฉันชวนมาจากก็เกลือไม่มีวันเบื่อ รับรอง さあお父さんも一緒によろしくお願いします。ได้มองก็คงจะเห็น รักกันไหมหัวใจมันอยากเสนอ เราจะเธอเมื่อไรถึงจะสนอง รักรักกันไหมอ่ะหัวใจมันอยากจะตีตาจองถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้เอารักกันไหมเต้นเลยครับ แล้วรักรักกันไหมอ่ะหัวใจมันอยากจะตีตาจองถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้ วู้ เอาเอา ขออนุญาตครับขอบคุณครับ อันนี้ก็ให้ท่าจบเลยครับผม ขอบคุณครับ มาเสร็จ
ถ่ายไปเรื่อยๆ
คนก็คิดว่ากั้งแกล้งนะฮะ บอกว่าเราจะมาพักเหนื่อยแล้วเราก็เต้นกันต่อ แต่ว่าสนุกไหมครับ เฮ้ยขอเสียงดังๆอีกนิดนึงครับสนุกไหมครับ น่ารักมากขอบคุณครับ ถ้าสนุกขนาดนี้กั้งก็อยากจะแถมเพลงให้ครับ ได้นะ ขอบคุณครับขอบคุณครับแต่ต้องบอกก่อนว่าเพลงนี้จริงๆมีความหมายฮะ ก่อนหน้านั้นกั้งอยากขอบคุณทุกๆคนจริงนะครับผมขอขอบคุณผู้โชคดีของทุกๆคนดีกว่าครับไหนผู้โชคดียกมือบ๊ายบายหน่อยเอ้ยน่ารักมากขอบคุณนะฮะขอบคุณที่มาร่วมแคมเปญดีๆอย่างนี้นะครับแล้วก็วันนี้ตอนเช้าก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ก็มาสนุกด้วยกันก็ยังเห็นเต้นด้วยกันขอบคุณจริงๆครับถ้ามีความสุขขอเสียงดังๆอีกรอบนึงครับ ขอบคุณครับ สัญญานะไม่ลืมกันนะ ไม่ลืมกันนะ โอเคครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนนะฮะของลอตเต้ด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ครับผมของโคลามาคือรู้สึกดีใจมากจริงขอบคุณจริงที่จริงๆตั้งแต่แคมเปญตอนนู้นนะฮะแล้วก็พอรู้ว่าได้มาหัวหินแล้วก็ได้มาสนุกกับทุกๆคนและคือบรรยากาศวันนี้คือมันเกินคาดจริงๆครับผมทุกๆคนก็เต้นด้วยสนุกด้วยก็งั้นก็ขอบคุณมากจริงๆครับมีโอกาสก็เจอกันอีกนะครับ ครับผมเอาละฮะ มาถึงเพลงสุดท้ายนะครับอย่างที่บอกครับเป็นเพลงที่อยากให้จบแบบซึ้งๆครับเพราะว่าบรรยากาศชิลๆขนาดนี้นะเราจะมาเต้นกันก็ไม่ได้นะเพลงต่อไปนี้นะฮะ เป็นเพลงที่กั้งมอบให้ทุกคนครับกับเพลงที่ชื่อว่า ให้ฉันดูแลเธอครับ วันนี้ขอ แอบเป็นพระเอกดูแลใจทุกๆคนแล้วกันนะครับ อ่ะ เอ๊ะเรามีไฟกิมมิกด้วย ครับ ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดี อย่างคนทั่วไปไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจดวงเดียว ให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เลิศเลอ แค่บังเอิญมาเจอเธอแต่ไม่รู้ทำไมยิ่งใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่นไหว อยากค้นใจเธอดู สักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันใดถ้าเธอ นั้นอ่อนแอ ให้ฉันดูแลเธอช่วยรับรองได้นะครับ โอ้ดังๆเลย ขอบคุณครับ ไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย จะดูแลอย่างดี ขอให้ ดอกไม้ อันนี้เป็นความสุขมอบให้ทุกๆคนนะครับ โอ้ปล่อยให้เป็นไปให้ตัวฉันได้พิสูจน์ว่ารักเธอ มากสักแค่ไหน ขอบคุณครับ หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใครนะทุกคนลุกขึ้นมาเลย ลุกขึ้นมาสนุกกัน ให้ฉันเอาเครื่องมาเลยครับและเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี น่ารักมากครับบรรยากาศสวยมากครับ มา โอ้ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดู ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปได้ขอดูสูงๆเลยครับ จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี น่ารักมากเลยฮะ ขอบคุณครับ สวยงามมากครับ
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ครับ
Happy birthday to you ช่วยกันร้องเลยค่ะ ช่วยกันร้องเลย Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เย้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวให้คุณกั้งได้เป่าเค้กก่อนนะคะอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนจะบอกว่านะคะจริงๆแล้วเนี่ยใกล้กับวันคล้ายวันเกิดของคุณกั้ง
ใช่แล้วครับ
นะคะในวันที่สามสิบที่จะถึงนี้
สามสิบตุลาครับผม
พูดง่ายๆว่าพวกเราคือ กลุ่มแรกที่ได้เซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับคุณกั้งเดอะสตาร์ปรบมือหน่อยเลย เป็นกลุ่มแรกเลยที่เซอร์ไพรส์ให้นะคะ
ขอบคุณมากครับงั้น
อ่ะ
ขอขอพร ครับผม ขอขอพรนะครับผมขอพรกับทุกๆคนนะที่นี้เลยนะฮะก็เป็นกลุ่มแรกอย่างที่บอกจริงๆครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจมากนะฮะก็ขอให้พวกเรามีกิจกรรมสนุกๆแบบนี้แล้วก็ได้เจอกันอีกนะครับขอบคุณมากครับ
เย้
ขอบคุณมากครับ
นะคะเดี๋ยวให้ทางลอตเต้ค่ะพี่เจฟของเรานะคะได้อวยพรนิดหนึ่งเชิญค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่เจี๊ยบ
เออพี่และทีมงาน เอ่อพอรู้ว่าเราจะมีงานที่จะมาวันนี้ที่หัวหินก็เลยคิดว่าเอ๊ะก็เลยเข้าไปดูว่าประวัติน้องเป็นยังไงอันดับแรกก็รู้ว่าอ่ะน้องชอบสีแดงใช่ไหมคะแล้วก็
ครับผม เป็นคนเกิดวันอาทิตย์ใช่ครับ
ใช่แล้วก็ชอบดอกไม้คือดอกอะไรคะ ดอกกุหลาบเอ
เก่งจัง ครับ
แล้วก็ที่มีเอ่อเซอร์ไพรส์ birthday ให้น้องวันนี้เพราะว่าน้องจะมีอายุครบ ยี่สิบ ปีนะคะในวันที่
ครับ
สามสิบ ตุลาค่ะก็เลยพี่ก็เอ่อขอเป็นตัวแทนพวกเราทุกคนนะคะ ขอเอ่อ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่น้องกั้งนับถือจงปกป้องคุ้มครองน้องให้มีความสุขทุกวัน
ครับผม ครับ
แล้วก็เอ่อให้สุขภาพแข็งแรงกายพร้อมใจพร้อมรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามากับเมื่อเราตอนอายุจะยี่สิบนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งละครเรื่องแรกคือเรื่องอะไรคะ เยี่ยม ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามาวินแสดงว่า
โอ้
อ่า นะคะ
ขอบพระคุณครับ
อากาศปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณพี่เจี๊ยบด้วยนะคะตัวแทนจากลอตเต้ค่ะน่ารักมากๆเลยทีเดียวนี่ค่ะเซอร์ไพรส์กันแบบว่าไม่ทันตั้งตัวนี่ค่ะไม่รู้ทั้งพวกเราทั้งแฟนคลับแล้วก็คุณก้าง
นี่เมื่อกี้เมื่อกี้เดินกลับ
เออเดินกลับแล้ว
เจ้าไม่ไปคืนแล้ว
เกิดอะไรขึ้นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวด้านบนนิดนึงค่ะคุณก้างด้านบนเลยค่ะ
ครับ ได้ครับ ขออนุญาตฮะ
น่ารักมากเลยนะคะแล้วจะบอกว่าจริงๆเนี่ยเป็นแฟนคลับอยู่แล้วแล้วพอได้แบบว่าเห็นความน่ารักของน้องก้างโอ๊ย เรียกน้องไม่ได้เรียกหลานเลยดีกว่าอายุยี่สิบ
เฮ้ย
<laughs> น่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวมาพูดคุยก่อนจากกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะคะอ่ะ
ได้ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างวันนี้เรามาเจอกันที่เหมือนแบบว่าเป็นทริปที่เป็นครอบครัวของโคล่ามาร์ชของเรา
ครับคือคือต้องต้องบอกก่อนว่าตอนแรกที่ก้ยังก็ยังไม่มีโอกาสได้รู้ว่ามีใครมาบ้างใช่ไหมฮะแล้วก็ตอนแรกที่ได้เจอพี่ๆตอนแรกที่กั้งมาแอบมาดักก่อนแล้วก็เซอร์ไพรส์ก่อนก็ไม่คิดว่าจะโดนเซอร์ไพรส์กันอย่างนี้
ค่ะ อ่า
ครับผมก็ก็ดีใจมากฮะคือตอนแรกเรามาแล้วก็ตอนแรกคือพูดตรงๆคือเกรงๆเหมือนกันตอนแรกก็กลัวว่าเฮ้ยทุกคนจะสนุกไปกับเราไหมจะมีความสุขไปกับเราไหมแต่ว่าพอทุกคนเต้นไปด้วย
เออ ค่ะ อืม
ร้องไปด้วยแล้วก็คือคำว่าครอบครัวโคลามาใช้ได้จริงๆครับรู้สึกว่า
นี่
ทุกคนเป็นครอบครัวจริงๆครับผม
เราเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วนะ เป็นพี่เป็นน้องกันเออ
ห้ามเกินเลยแล้วใช่ไหมครับพี่กันนะ
ห้ามก็ไม่ไม่รู้ ไม่รู้อันนั้นไม่รู้นะคะแล้วถ้าเกิดมีทริปหน้า
ครับผม
น้องกั้งไปอีกไหม
ไปแน่นอนฮะ
อันนี้ส่วนตัว <laughs> ส่วนตัวอ่าสุดท้ายสุดท้ายนะคะให้ฝากผลงานแล้วกัน
ได้ครับ
นะคะจะมีแบบว่าถ่ายเอ่อว่าว่ายน้ำชุดว่ายน้ำบ้างหรืออะไรยังไงไหม
มีถ่ายไปแล้วครับเรียบร้อยครับ
มียัง
แต่ไม่ใช่ชุดว่ายน้ำฮะก็ก็เป็นเป็นเหมือนจริงๆถ้าสมมติคนที่ติดตามมาจะเห็นว่าก็แอบมีแบบว่าถ่ายบ้างไปแล้วไปแล้วใช่ครับแต่ว่าครั้งนี้ก็คือเป็นแนวที่ว่าเป็นธีมที่ชื่อว่าหนุ่มหน้าถอดครับผม
ค่ะ อ่าเซ็กซี่ โอ้ยเขินอ่ะ เขินจุงเบย
หน้าถอดแต่ไม่ถอดจะดีกว่า
<laughs>
ครับผมก็คือก็คืออ่าเป็นเป็นธีมที่ว่าเขาจะเอาเหมือนแบบอ่าเป็นหนุ่มหลายๆหนุ่มเนี่ยครับผมมามาถอดเสื้อแล้วก็เหมือนแบบว่าโชว์กล้ามกันฮะก็ฝากด้วยครับเป็นอานิตยสารสุดสัปดาห์ครับผม
ค่ะ อ่า นี่ละครละคร
ครับ ละครฮะอย่างที่พี่เจฟพูดไปเมื่อกี้นะครับผมทอฝันกับมาวินฮะก็เป็นเรื่องแรกจริงๆครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากครับแล้วก็เรื่องนี้กั้งก็ทุ่มเทอย่างเต็มที่มากๆยังไงก็ขอฝากด้วยครับและมีผลงานหนึ่งฮะ
ค่ะ
เป็นอันนี้คือทุกคนร่วมได้แน่นอนครับผมเป็นคอนเสิร์ตที่ชื่อว่าหล่อมากๆใช่ครับเป็นชื่อคอนเสิร์ตที่น่ากลัวมากๆครับผมคอนเสิร์ตนี้นะฮะ
โอ้โห วันไหนจ๊ะ โอ้
อืม
โอ้โห
ซื้อบัตรแล้วเหรอ อ๋อ
ตายแล้วเร็วกว่าฉันได้ไงเนี่ย
ครับก็คอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครับจะเป็นทางเราร่วมกับช่องสามนะฮะก็จะมีพระเอกหลายๆคนครับผมรวมทั้งหมดสิบสองชีวิตฮะ
ค่ะ อืม โอ้
ครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับรีบจองบัตรนะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะฮะช้าอดนะครับผม
นี่นี่ค่ะและนี่คือน้องกั้งเดอะสตาร์ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ขอบคุณคร
ขอับคุณค่ะ
บ ครับ
นะคะแต่ว่าน้องกั้งยังคงไม่ไปไหน
อ่า ครับผม
คือน่ารักมากนะคะแล้วที่สำคัญอย่าลืมติดตามผลงานกันนะแฟนคลับนะคะตอนนี้เดี๋ยวช็อตสุดท้ายแล้วนะคะน้องกั้งจะร่วมถ่ายรูปนี่ขนาดเหงื่อออกเต็มตัวยังหล่ออยู่เลยหล่อไหมคะ
ได้ครับ
โอ้ยใจจะละลายนะฉันอยู่ข้างบนเนี่ย <laughs> นะคะอาล่ะค่ะนะคะช่วงนี้เดี๋ยวเป็นช็อตของการถ่ายภาพร่วมกันสักนิดหนึ่งนะคะช็อตแรกค่ะเดี๋ยวเราต้องขอเรียนเชิญผู้บริหารของเรานะคะในโอกาสนี้ค่ะต้องขอเรียนเชิญนะคะมิสเตอร์และมิสซิสโตกิว่าค่ะแล้วก็มิสเตอร์โคจิมะนะคะให้เกียรติในการถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกเรียนเชิญเลยค่ะ
ครับ ได้ครับ
น่ารักมากเลยปีถัดๆไปเราได้เจอเจอกันอย่างแน่นอน ยี่สิบขวบแล้วต่างกับพี่ค่ะ เดินเชิญเลยค่ะ แล้วก็มิสเตอร์โคชิมะด้วยค่ะ นะคะเรียกว่าดื่มด่ำนะคะกับความสุขที่ทาง Lotte Cola March ของเรานะคะได้จัดไว้ให้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็น Exclusive Trip จริงๆนะคะจัดขึ้นเป็นภาพแห่งความประทับใจ เนี่ยที่สำคัญแล้วค่ะนะคะเป็นรอยยิ้มความสุขที่เห็นทุกท่านมีความสุขแล้ว นี่คือความสำเร็จของ Lotte Cola March ค่ะ เพียงแค่ทุกคนมีความสุขนะคะมีรอยยิ้มนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะ ได้รับกิจกรรมดีๆนะคะที่ทาง Lotte Cola March ของเรานะคะมอบให้กันถึงที่เลย ทริปนี้เราเจอกันที่หัวหินนะคะ มาราเกสหัวหินรีสอร์ทแอนด์สปา อ่า น่ารักมากๆเลยทีเดียว นี่ค่ะตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วค่ะกิจกรรมของเรา บางท่านบอกว่ามาตั้งแต่ตีห้ากว่าๆเลย นี่ค่ะช่วงเช้าเราลุยกันมา หนุกหนานกันมาหลับมั่งไม่หลับมั่งเล่นกงเล่นเกมกันมา แล้วการนี้ค่ะอีกหนึ่งช็อตนะคะต้องขอเรียนเชิญค่ะนะคะผู้บริหารนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะจากไทยลอตเต้ของเราด้วยผู้บริหารยังคงอยู่ด้านบนเวทีนะคะอ่าอยู่ด้านบนเวทีก่อนค่ะ แล้วก็เรียนเชิญเจ้าหน้าที่นะคะจาก ลอตเต้ของเราทุกท่านนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ และนี่แหละค่ะคือผู้ที่ สร้างสรรค์กิจกรรมดีๆแบบนี้ อ่าใกล้ชิดกันนิดนึงค่ะ อ่าด้านหน้าก็ได้ค่ะ นี่ค่ะเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่ ผลักดันนะคะให้เกิดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมา นี่ค่ะแล้วก็เรียกได้ว่ามีการแข่งขันการประกวดกันมากมาย